เฮ้ยเจนชัยเจนชัยเลือดเลือดเลือด
เฮ้ยจานลงก่อนลงก่อน เลือดเลยพี่นะ พี่
เลือดเลือด เก็บอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะ มือแกดูนะว่าเป็นคนลับแลหรือว่าเป็นกระสือที่น้องๆได้เจอกันแน่นะ ผมก็กลัวเหมือนกัน เขามอง
เขาไม่จับนะ
เอ้ยเอ้ยจ้าจ้า จ้ามากล้องกันลูก
ตามไปดูดิ
จ้าจ้าถอยมาก่อนจ้าลูก
ดูดูดู นี่คือเดินขึ้นบ้านไปแล้ว
เฮ้ยดีนะจ้าดึงผมมาก่อน
เออ
ไม่งั้นมันกระชากหัวผมหลุดแน่
ใช่ เขาเดินขึ้นไปแล้ว เราตามไปดูปะล่ะ
ข้างหน้ามัน
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดู
ตรงนี้ก็ ไม่มีต้นไม้นะครับพี่
อ่า กระท่อมร้างนะครับทุกคนนะที่
ก็เป็นแค่ต้นไม้
เขาว่ามี
ที่มีหนามนะครับแล้วก็มีไผ่ร่วง
อ่า กระสือหรือปอบอยู่นะทุกคนนะวันนี้
นั่นเอง นะ ก็พี่ๆครับเดี๋ยวเราจะ
ตรงนี้เราก็จะเดินเข้าไปนะทุกคนนะ
ทำที่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็มันเหมือนความไฟมันมาจากข้างหน้านะจ๊ะนะ
ใช่เหรอ
ท่านผู้ชมครับมันเหมือนมันมีควันไฟมาจากข้างหน้านะ
ใช่มอง แต่เราไม่รู้ว่าตัวอะไรนะเจนชัย
ไม่รู้ว่ามันเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรกันแน่จ๊ะ
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้ก็
เป็นคนหรือเป็น
มีคนลับแลก็มาปรากฏตัวด้วยนะ
อ๋อ
ก็เลยเราไม่รู้ว่ามันมีคนอาศัยอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
คนลับแลหรือเป็นพวก เป็นพวกปอบพวกอะไรหรือเปล่าไม่รู้
เป็นคล้ายๆกับชาวม้าบดอย่างเงี้ยเขาออกมาปฏิบัติธรรมหรือว่าออกมา
อ๋อ
เพื่อแบบจะมาพิสูจน์ใจมนุษย์หรือว่า ใจคนอะไรประมาณนี้
แต่ดูเหมือนเขาก่อไฟนะเจนชัยนั่นดูดูไฟ
ใช่ มันเหมือนมีควันไฟออกมาข้างนอกนะพี่นะ
ควันไฟ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีคนอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเราเนี่ย
นู่นนะ
อ่า มาเข้าป่าเนี่ยตรงนี้ก็เป็นกลางป่าแล้วนะ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็จะมาแคมป์ที่นี่นะพี่ๆแต่ว่าระหว่างที่จะมาแคมป์เนี่ยก็ระหว่างทางเนี่ยก็มีเจอกุฏิร้างด้วยนะ
อืม เจอกุฏิร้าง
ใช่
แต่มองไปในควันควันขโมงนะ
ใช่เหมือนมันมีควันขึ้นมาด้วยนะ
เหมือนมีเหมือนมีคนทำอะไรนะเจนชัย
ใช่
เราไปดู ทุกคนนะแต่ตอนนี้เราก็เดินตามเจนชัยไปนะทุกคนนะ
เราเหมือนจะ
เราต้องแอบซุ่มไปนะทุกคนนะ
เจอควันไฟนะครับ แต่คนที่
ควันไฟ
ถ้าเจอแบบ มีคนมาอยู่อย่างนี้ผมคิดว่า ไม่น่าจะใช่คนทั่วไป
ใช่ป่ะ
ตรงนี้น่ามี
ไม่มีใครเข้ามาอยู่เลยนะตรงนี้นะ
ใช่ไม่มีใครเข้ามาอยู่เลย
คือมันมันลึกมากนะทุกคนนะ
ใช่ แต่เหมือนจะมีคนอยู่นะ
ใช่
พี่ๆครับเหมือนมันจะมีคนอยู่นะครับ
ใช่
แต่เราไม่รู้ว่าใช่คนทั่วไปเหมือนเราหรือเปล่านะครับ
ใช่ แล้วเราก็
เฮ้ย เข้ามามือลมแรงมากเลย
ลมมา เหมือน
เฮ้ยดูดิ
เหมือนเหมือนเขารู้นะว่าเรามานะดูดิ
ใช่ใช่ใช่ ดูดิพี่พี่
ลม
ลมแรงมากเลยนะครับ
ลมพัดด้วย
เฮ้ยมันแปลกว่ะอาจารย์
ใช่ใช่
ปกติเราเดินมาเมื่อกี้นี้
ลมพัด
ไม่มีลมเลย
ใช่
พอถึงตรงนี้ปุ๊บมีลมเลยนะพี่พี่นะ เหมือนเราจะเจอใครไม่รู้ อืม
เห็นป่ะมองเห็นป่ะ
ใช่ มองไม่เห็นมันมีไม้บางอยู่ ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ มันไม่เห็นเห็นเห็นแต่ดูถือไม้เท้าอ่ะ
ว่าอากาศดิ ลมแรงมาก
ใช่ เฮ้ยขนาดตอนแบบ ดูดิ ลม ลมแบบเย็นแบบเยือกๆยังไงไม่รู้อ่ะ
ใช่
ดู
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยใครเดินมาวะเจนใจ ใครใคร
เจอ
ใครไม่รู้
เจอปะอาจารย์
ใช่
เฮ้ย
จันเห็นเหมือนผมป่ะ เห็นเหมือนกันป่ะ
ผมยอดเยี่ยมเลยอะดักเมียมเลยพี่พี่ดูดิ
เออ ใช่ใช่ เฮ้ยเหมือนผู้หญิงหรือผู้ชายเจนชัย
มันเหมือนคนแก่มากกว่าพี่พี่เดินหลังค่อมๆนะ
เออ
ไม่รู้ว่าใช่กระสือหรือเปล่า
มันก็
ใช่กลางวันเนี่ยกระสือมันจะเป็นว่าเป็นคนไง
ล่ะ
แรงกายเป็นคน
ใช่ เออว่ะ
แต่เราก็ไม่แน่ใจนะพี่พี่ เพราะว่าช่วงนี้ก็คนลับแลก็เริ่ม เยอะขึ้นไง
ใช่ใช่
แต่ว่า
ดูดู
สิ่งที่เราเจอน่ะ
เป็น
ใช่คนลับแลหรือเปล่านะพี่พี่นะ
ไม่รู้ว่าคนลับแลหรืออะไรนะ
ใช่
แต่เราไม่รู้ไงว่าเขาเป็นกระสือหรือกระลับแลหรืออะไรไม่รู้จริง
จานเงียบไปเงียบไป อย่าเสียงดัง แล้วก่อไฟด้วยนะ
ๆก่อไฟควันเต็มเลยนะทุกคนนะ
อืม
เหมือนเขากำลังทำอะไรหรือเปล่าอ๋อนั่ง
เหมือนเขากำลัง
เฮ้ยทำไมเขาโยกโยกมานะ
เออ เฮ้ยเสียงน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ
ถ้าเจอปะ
เจอ เฮ้ยทำไม เขาเดินหลังค่อมๆเหมือนเหมือนคนแก่นะแต่ว่า
เฮ้ย เหมือน เขา
หรือว่าร่างกายเขาเหมือนเหมือนสาวๆอยู่นะแต่ว่าคนแก่เออ
เหมือนเขาจุดไฟจะทำอะไรสักอย่างนะพี่ๆนะ
อืม ดูกองไปเหมือนเขาท่องอะไรสักอย่างนะเจนชัย
เหมือนเขาท่องคาถาอะไรก็ไม่รู้
เหมือนเขาบ่น
เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆไปดูใกล้ๆเลยนะ
เหมือนเขาบ่นอะไรพึมพำพึมพำฮะ
เฮ้ยจาน เสื้ออะไรนี่กระสือ
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
นี่ กระสือกลางวันนะแรงกายเป็นคน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่แล้วก็แกเนี่ยจะจะไม่อาละวาดเหมือนกลางคืนจาน
อ๋อตอนตอนกลางวันนี่เขาจะเงียบใช่ไหมทำเหมือนตัวเหมือนคนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ คนอีสานเขาจะรู้ดีนะกระสือ
อ๋อใช่ใช่กระสือเยอะ
กลางคืนเขาจะ
พวกกระสือพวกปอบนี่เยอะใช่
ถอดร่างนะอาจารย์นะ
ตอนกลางวันนี่จะเป็นเป็นคนปกติ
แบบคนปกติ
ใช่แต่ตอนกลางคืนเขาจะออกหากิน
ใช่นี่นะเขาอยู่ใน
ดูบ้านดูดู
ใช่บ้านหลังที่
บ้านล้าง
อ่าไม่มีคนอยู่แล้วนะ
ใช่เฮ้ยเจนใช้เจนใช้เลือดเลือดเลือด
เฮ้ยจานหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยเลือดอะไรพี่นะ พี่
เลือด
เจอเลือดด้วยนะ
เฮ้ย เลือดเต็มเลยว่ะ
เฮ้ย หรือว่ามันมากัดพวก ใครกินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
ใช่ มีเลือดด้วยนะทุกคนเนี่ยรอยเลือด
ก็ท่านผู้ชมครับ ผมก็เจออะไรกลางวันอย่างนี้ก็ดูหลอนๆอยู่นะ
ใช่ ฮะฮะฮะ
เฮ้ยทำไมหนักเลยอะ
เหมือนเขาไม่อยากให้เราเข้าไปหรือเปล่า
น่าจะใช่อาจารย์ แต่ไม่รู้ว่ากล้องผมจับจับได้ไกลหรือเปล่านะพี่นะ
ดูดิ ก่อไฟ นี่มีรอยเลือดด้วยนะทุกคนนี่นี่รอยเลือดแดงๆนะทุกคน
เฮ้ยเขากัดอะไรมากินวะอาจารย์
ไม่รู้
มันกัดอะไรมากินวะ
เลือดเป็นก้อนเลยนะ
ใช่
เลือดเป็นก้อน เขาก่อไฟเหมือนกำลังจะทำอะไรกินหรือเปล่า
ใช่อาจารย์
พี่เจนชัยแล้วใครอยู่ข้างบนเนาะ
เฮ้ย
ใครอยู่ข้างบนบ้านวะเจนชัย
อะไรดำเมี่ยมาข้างบนนะพี่พี่
ข้างบนบ้านนะฮะ ใช่ป่ะ
ข้างวัดแซ่บนะเนี่ย
เหมือนร่างเขาอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เห็นเปล่าเห็นเหมือนเหมือนกันกับผมไหม
เห็นน้องๆบอกว่ามีบริวารด้วยนะ
ใช่ป่ะ
ใช่กระสือตัวเนี้ย
เนี่ยเมื่อกี้เขานั่งอยู่ข้างล่างแต่ว่ามีคนมีคนน่ะเหมือนอยู่ข้างบนคนหนึ่ง
เฮ้ยจัน เหมือนแบบว่า เขาก็ไม่ได้ ดูมีพิษมีภัยนะ
ใช่
เพียงแค่ว่า เขาไม่เป็นทรงนั่นเองนะพี่ๆนะ
เออ ใช่อาจารย์
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปคุยกับเขาดูนะพี่ๆหมวย
เชื่อ เดี๋ยวใช่เดี๋ยวผมดูอยู่เดี๋ยวผมจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ
จับกล้องให้เหรอ
เออไม่ใช่เดี๋ยวผมจะดูกล้องให้
จะจะเข้าไปกับผมนั่นแหละเผื่อมีอะไรขึ้นมา
ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไม่รอดเดี๋ยวเราเราช่วยกัน
เราต้องเข้าไปเราต้องเข้าไปหาเขาไหม
ไม่แต่ก่อนเราจะเราจะเข้าก็ อ๋อเราก็ดูอาการก่อน
ใช่เพราะเขา
ดูว่าเขาเป็นคนปกติหรือเปล่านะพี่พี่เดี๋ยวผมน่าจะลองเข้าไปคุยกันนะครับเดี๋ยวจะให้มูเอตามไปด้วยนะพี่พี่นะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวผมระวังหลังให้
ถ้าเป็นผีนะแรงเยอะนะเขาบอกกระสือนะกลางวันแรงมันจะเยอะมาก
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราก็จะให้เจนชัยเข้าไปก่อนแล้วถ้ามีอะไรพี่จะเข้าไปชาร์จเลยนะ
ใช่ใช่
เข้าไปชาร์จแล้วก็ไปดึงตัวออกเลยนะโอเคป่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะ
โอเคป่ะ
ยาย ยาย แกถือไม้เท้าด้วยนะไม่รู้ว่าใช้อาวุธแกหรือเปล่านะพี่พี่
เฮ้ย ใช่
แล้วก็ทรงแกนะดู ดูก็เหมือนจะไม่ได้แก่มากนะ
ใช่
มีเลือดด้วยสิครับ
เแดงเลยอะ
เฮ้ย มันเอาอะไรมากินวะพี่พี่
ไม่รู้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจอดลงวะ
เฮ้ยเหมือนเขา
เหมือนเขาจะหามาหาเราด้วยนะ
เออเมื่อกี้หันมาแบบหันไม่เหมือนคนนะแบบแหงนหน้าขึ้นข้างบนอะไรไม่รู้
มานี่จาน ในเมื่อเรามาแล้วเราก็ต้องเข้าไปคุยให้ได้
ใช่
ว่ามันคือใครกันแน่ใช่ยายกระสือหรือเปล่า
อืม
นะหรือว่าเป็นคนลับแลหรือเปล่า
ใช่
นะ
ใช่
ถ้าเป็นคนลับแลเนี่ยเขาน่าจะ
ไม่
ไม่ทำร้ายเรานะ
ไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
ใช่เพียงแค่เขาจะ
อ๋อ
คุยกับเรานะเพียงอาไปไปได้ก็เขาจะหายไปต่อหน้าเราก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยดูมือดูมือดิ
เฮ้ย ดูมือแกด้วยพี่
เฮ้ยมือทำไม
เดี๋ยวจานเราไปเอากล้องให้ผมหน่อยดิ ให้ท่านผู้ชมดูหายคาตาคาใจนะพี่นะ ดูดิดูมือแกดิ
ดูดูดู
ผมไม่รู้ว่าใช่คนดีหรือเปล่านะพี่พี่
แล้วทำไมเขาทำมือแบบนั้นนะเจนชัย
ไม่รู้จ้ะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูมุมนี้กัน
เนี่ย
ด้วยนะพี่พี่นะ อาจารย์เราไปเข้าไปคุยดู ยายใจเย็นนะครับผู้ผมมาดีนะ
มาดีนะครับนะ
แต่มีเลือดด้วยนะจ๊ะ
นี่มีเลือดไม่รู้ว่าเลือดไก่หรือเลือดอะไรทุกคน
มีเลือดอยู่ตรงนี้ด้วยนะพี่ๆนะ ดูดิ
ดูเลยเลือดยังเป็นก้อนอยู่เลยสดๆอยู่เลยนะ
ใช่ ยายจาน ระวังนะ เราไม่ทำอะไรนะครับผมนะเราไม่มาดีนะ
มาดี
แต่ว่าแกก่อไฟเหมือนจะทำอะไรสักอย่างนะ
ใช่เหมือนทำอะไร
ทำพิธีหรือเปล่าจ๊ะ ปกติ คนในบ้านล้างนี่เขาก็ พวกผีพวกนี้เขาก็จะไม่ก่อไฟนะ ยายใจเย็นครับ อยากเข้าไปใกล้ๆป่ะ
ลองจังเข้าไปดิ
ใช่ ดูมือแกที่ไม่ปกติเลยอะ
ใช่ดูมือเขาแบบ เหมือนจะ
ดูไม้เท้าที่แบบมันเหมือนไม้เท้าที่ ต้นเถาวัลย์เลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมเขา หรือมันเริ่มจะใกล้ค่ำแล้วไง
ใจเย็นนะ ใกล้ค่ำแล้วด้วยพี่ๆ
ใช่
ใกล้เย็นแล้วนะครับมันก็เย็นแล้วแหละแต่ว่าเหมือนจะยังไม่มืดนะ
ใช่ เพราะว่าเขาอยากให้อยู่ไม่ให้เรา
ยาย ผมขอดูตรง ข้อมือหน่อยได้ไหมว่าใส่อะไร
นี่อะถูกไหม
ตรงตรงข้อศอกข้อศอก
ใช่
เพราะเรามาดีเพราะเราต้องแบบ ไม่ต้องยืนสูงกว่าเขานะ เราพูดดีแล้วก็เราไม่ได้คิดจะ มาลบหลู่นะ ยายเป็นคน กระสือหรือว่าคนลับแลครับ หรือเราจะลอง อ่าจับตัวแกดูนะ
อืม
ถ้าเป็นคนลับแลเนี่ยเรา อาจจะจับแล้วเขาอาจจะหายไปเลย
อ๋อ
ใช่จ้ะแต่ถ้าเป็นแบบพวกผีที่อยู่ผีนางไม้หรือว่าผีในป่าเนี่ย เขาก็จะทำร้ายเรา
เขาอยู่ เขาอยู่ในร่าง
ใช่เขาอยู่ในร่างคนแต่ว่า
อยู่ในร่าง
อ่าวิญญาณเป็นผีอย่างเงี้ย
ร่างเป็นผี
ผมจะลองจับมือแกดูนะว่าเป็นคนลับแลหรือว่าเป็นกระสือที่น้องๆได้เจอกันแน่นะ จะระวังนะผมก็กลัวเหมือนกัน
เหมือนเขามองมองจริงๆ
เฮ้ยเขาไม่ให้จับ
เหมือนเหมือนเหมือนเขาไม่ให้จับนะ
เขาจับเอ้ยเอ้ย
ใช่ใช่ใช่
จับเอ้ย ตามมาของกันลูก
ตามไปดูดิ
จ้าจ้าถอยมาก็จ้าลูก
ดูดูดู นี่เขาเดินขึ้นบ้านไปแล้ว
เฮ้ยดีนะจ้าดึงผมมาก่อน
เออ
ไม่งั้นมันกระชากหัวผมหลุดแน่
ใช่เขาเดินขึ้นไปแล้ว เราตามไปดูปะล่ะ
ฮะ
ตามไปดูปะ
ตามไปดู
ไปปะ
เดี๋ยวนะ
ดูเลย
เดี๋ยวนะพี่พี่
นี่ดูรอยเลือดนะทุกคนเนี่ยโหใช่ใช่
ดูดิ
เลือดเลยอะ
จ้าลบมันก็จ้า
ฮะ
ดูดิแกดึงผมแรงมากเลยอะ
ใช่อะ ดูเลือดนะทุกคนนะ
อุ้ยแต่ว่าแกจับเหมือนไม่แรงนะแต่แบบแรงมันเยอะมาก
เออ ผมกระชากลงเลยดู
แต่มันนี่ก็จะ
ฮะดูก็ก่อไฟนะทุกคน
ดึง ดึงแบบผมเปลี่ยนทรงเลยนะพี่ ทรงเลยนะพี่พี่
เราขึ้นไปนะข้างบนนะ
เฮ้ยเฮ้ย ดูดิ
ดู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 
ตอนนี้เสียงเงียบไปเลย
เสียงเขาขึ้นไปข้างบนนี่แหละเมื่อกี้นะ ขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยจานเราต้องระวังนะ
เราลองขึ้นไปดูไหมเจนชัย
เอาดิ
ตามไปดูวะให้ผมไปก่อนไปละ
ฮะ
ให้ผมไปก่อนไป
ไปจับไปก่อนเลย
ตอนนี้
จำมา เดี๋ยวผมถือกล้องให้ จานระวังนะได้ยินเสียงอะไรป่ะ
มันมีคนอยู่นะตอนนี้ตอนนี้เหมือนมีคนอยู่อยู่ เขาน่าจะหลบอยู่ข้างใน
มีกี่คนจาน
เมื่อกี้เราเห็นแค่คนเดียวใช่
เราก็ไม่แน่ใจนะ พี่พี่ครับเราไม่แน่ใจเฮ้ยจานไปเลยจานลงมากัน
ฮะ
ไปเลยมันพากจานเหรอ
ใช่ เหมือนแบบ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันออกมาจากน่าจะเป็นวิญญาณมาเปล่า
เราต้องเข้าไป เฮ้ยเหมือนเหมือนเป็นหิ้งพระด้วยนะเจนใจนะ
จานระวังนะจาน ระวังนะ
นี่เข้ามาตรงนี้ เข้ามาเนี่ยในเนี่ย เนี่ยเนี่ยเข้ามาในเนี่ย เข้ามาในเนี่ยไม่รู้เนี่ย เข้ามาในเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
หายไปไหนวะ จานหายไปไหนวะ
เฮ้ย
เมื่อกี้มัน
เมื่อกี้มันขึ้นมานะ
เมื่อกี้มองไม่เห็นเลย
ใช่ เฮ้ย
จาน จานระวังจาน
มัน
หายไปไหนวะ
เขา เขาน่าจะแบบยังไงเจนชัยเขาน่าจะมีแบบของอยู่บนข้างบนนี่แหละ
ไม่
มีของหรือเป็นตลับอ่ะ
ใช่เหรอ
เป็นตลับก็จะเป็นตลับเป็นตลับนวดนะสมัยแต่ก่อนถ้าเป็นพวกเล่นของน่ะ
เออเออ เออ
เขาจะเป็นตลับนวดเป็นตลับนวดที่ เขาขึ้นมาเหมือนเขาแอบไว้อะแล้วเขาก็ขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะหายเข้าไปในตลับนวดเลย
อืม เฮ้ยจานเราเราฟังดิ เสียงอะไรไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ย อยู่ข้างล่างเหรอ
เฮ้ยจาน
เฮ้ยแล้วก็
หายไปไหนวะ
อยู่ข้างล่างไม่รู้ไปตอนไหนนะเจนชัย เฮ้ยเมื่อกี้เราเดินเข้ามาเราไม่เห็นนะแล้วไอ้นี่เชือกเชือกอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ มันเอาให้มัดคนหรือเปล่า
คือบ้านแบบนี้ไม่ คือไม่น่าจะมีคนอยู่นะแบบนี้นะ
ใช่
ถ้าคนดีๆเขาไม่อยู่นะแบบเนี้ย ตอนนี้เราขึ้นมาเราก็ไม่เจอ
พี่พี่ครับเราขึ้นมาก็หายเลยนะอาจารย์นะ
ใช่เราขึ้นมาแล้วหายไปเลย ฮะ
จารย์
เฮ้ย
เสียงมาจากไหนวะอาจารย์
เสียงอยู่ข้างล่างป่ะใช่ใช่
จะได้ยินเสียงปะ
ใช่ มันอยู่ข้างล่างป่ะ เหมือนแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอยู่ไหนวะอาจารย์เฮ้ย
เฮ้ยข้างล่างป่ะใช่ใช่
หาหาตัวหาตัวอาจารย์หาตัวเขาออกมาเลยอาจารย์
ฮะ
อยู่ไหนไม่รู้ อยู่ไหนวะ มันหนีไปไหนวะอาจารย์
ไม่เห็นเลย
เฮ้ยมันหนีไปไหนวะ
ไม่รู้เฮ้ยมีรอยเลือด
เฮ้ย
เจนชัยมีรอยเลือดด้วย
เจออีกแล้วเหรอ
นี่ น่าจะไปทางนั้นแล้วมั้ง ดูรอยเลือดนะทุกคนนะนี่ รอยเลือดไปนู่นเลย
เฮ้ย
รอยเลือดไปนู่นเลย
เฮ้ยท่านผู้ชม ก็คือ เราเนี่ยเจอดีจนได้เลยนะ
เออ
เรามา นานๆทีนะครับไม่คิดว่าจะเจออย่างนี้นะครับพี่
ใช่เราเราตอนที่เราอยู่ตรงนั้นเราเห็นเขาเดินขึ้นไปข้างบนแต่
ๆแล้วก็เดินขึ้นตามตามขึ้นไปก็หายเลย
เราเดินไป เรา เราตามไปติดๆเลยนะ
ใช่
ตามไปติดๆแล้วเราไม่เจอนะ
แล้วมันหายไปไหนวะแต่เมื่อกี้เสียงมันมาจาก แถวนี้นะ
ใช่
แล้วก็เราวิ่งตามหาหายไปเลย
ใช่ เราไม่รู้ว่า
เราไปดูดูห้องน้ำด้วยจ้ะ
เขาเป็นตัวอะไรไม่รู้
ใช่ นะพี่ๆนะเดี๋ยวเราจะพี่ๆพาพี่ๆไปดูตรงห้องน้ำนะ
ดูห้อง เดี๋ยวเราก็จะไปดูห้องนะ
จะระวังนะจ๊ะ
ฮะ
โลนี่เฮี้ยนมากๆเลย
ไม่รู้ว่าจะอยู่
ตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าจะอยู่ในโอ่งหรือเปล่านะใช่ใช่
ใช่
เนี่ยมีโอ่งใบหนึ่งนะตรง
เฮ้ยแล้วก็เหมือน ลมมาอีกแล้วอาจารย์
ลมอ่ะทุกคนดูดูดูลม ดูลมพัดนะ ดูห้องน้ำไหมทุกคนนะ
จานมานี่จานมานี่
ฮะ
มานี่ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น ทางแบบเหมือนใหม่เลยนะไม่รู้ว่ามันวิ่งเข้าไปฝั่งนี้หรือเปล่า
เหมือนมีรอยดูคนเดินเข้าไปใช่ไหม
พวกเนี้ยเป็นพวกกระสือนะเวลา เรามาเนี่ยถ้าแบบเรามาเจอแบบกลางวันแสบๆอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็อาจจะไม่ใช่มีวิชาแรงขนาดนั้นนะพี่ๆนะ
เออ
มันก็เลยแบบว่าอาจจะหนีไปที่อื่นหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะ
แต่เราเข้าไปตามไปติดๆเลยนะแต่ไม่เจอตัว
ใช่
เนี่ยทุกคนดูบ้านเนี่ย
หลอนอยู่นะอาจารย์นะ
บ้านเนาะ ดูบ้านแบบเนี้ย
พี่พี่ แรงมันเยอะมากมันเหมือนมันมันกระชากผมอย่างแรงเลยอะ
ใช่
ดีนะอาจารย์ดึงผมก่อนไม่งั้นถ้ามันแบบว่ามันกัดโดนเราเนี่ยพิษหรือว่าเชื้อของมันน่ะน่าจะติดที่เรานะ
ใช่
เห็นมาอาจารย์ได้ได้ยินข่าวว่าที่พวกกระสือมันชอบสืบทอดวิชา
อ๋อมันจะจับเราแล้วมันจะมันจะแบบถุยน้ำลายใส่เราเนี่ย่
เป็น ใช
มันเราก็จะเป็นปอบนะเวลาเขาถุยน้ำลายใส่
ใช่ไหม
ใช่ถุยน้ำลายใส่โอ่งน้ำเนี้ยแล้วเราไปกินน้ำปุ๊บมันก็จะกลายเป็นปอบไปโดยอัตโนมัติเลย
อ๋อ เหมือนแบบว่าพวกนี้มันมีตระกูลไทยแบบคล้ายๆทายาอย่างเงี้ย
ใช่
นะพี่นะ
ขนาดกลางวันแสกๆนี่นะ
นี่ครับเรื่องเล่า
ดู
หรือว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ย
ใช่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่ๆนะบางคนก็อาจเชื่อในสิ่งที่ต่างกันหรือว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะพี่ๆ
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราตามหาเป็นชั่วโมงเลย ก็ไม่เจอนะพี่จะลองขึ้นเบรกอีกรอบอ่ะ
ไปอีกรอบไปละ
ใช่
ไป
เอางี้ เดี๋ยวเราจะ อ่าพาพี่ๆตั้งกล้องไว้ข้างล่างเลยเผื่อแบบว่า
ไป
เราอยู่ข้างบนแล้วมันเดินมาข้างล่างอย่างเงี้ย
ถ้าเห็นอะไรก็ อ๋อ
มันจะได้จับได้
ใช่ใช่ไป
พี่เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องกันนะ
เดี๋ยวผมก็จะตั้งกล้องไว้ข้างล่างนะทุกคนนะ
แอบ ตั้งกล้องไปแอบนะอาจารย์นะ
ฮะ
ตั้งกล้องไปแอบมันจะมันจะได้ไม่รู้
แอบแอบแอบไว้นะ อ๋อ
นี่ผมก็แอบตรงนี้ดีกว่า นี่จับภาพก็กว้างเลยนะพี่พี่
แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนนะเจนเจนะ
โทรศัพท์ก็ร้อนมาก เฮ้ยเสียงอะไรวะ จ้า อย่าลืมเอาไม้ไปด้วยนะ จ้าไปลูก เอาหินไปด้วย จับเจอก็จับเลยเพราะว่าเมื่อกี้มันทำร้ายผมนะพี่พี่
ทำไมมันมืดจังวะ เหมือนร่องรอยเหมือนไม่มีคนอยู่เลยนะเจนเจนะ
ใช่พี่พี่ใช่ ดูดิพอเราขึ้นมาสองคนปุ๊บเงียบเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงมาจากข้างล่าง เสียงใครไม่รู้พี่พี่ เสียง เสียงมาจากข้างล่างนะ หายไปไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
จ้า
ฮะ
ออกไปฝั่งนู้นออกไปฝั่งนู้น
มาฝั่งนู้น
เสียงใครไม่รู้พี่พี่ พี่ จ้าเรามาดูฝั่งนี้ มันวิ่งไปที่ไหนไม่รู้ เมื่อกี้เสียงมันดังมาจากฝั่งนี้
ใช่
ใช่ มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ฟังดิจ้าฟังดิ ทีนี้เราต้องไปเรียกใครมาช่วยแล้วแหละ
ใช่ เราต้องไปตามพวก
พวกอาจารย์อย่างเงี้ย
พวกอาจารย์คนมีวิชานะ
ใช่
เพราะว่าเราไม่มีวิชา เราต้อง ต้องการคน
ใช่ไหม
เพราะว่าเราไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลย
ใช่ จริงๆอาจารย์สอนก็เอาอยู่นะ
อาจารย์สอนเหรอ
ใช่
อาจารย์สอน
แกไปไหนไม่รู้
เราต้องไปตามอาจารย์สอนมานะ
ใช่
อาจารย์สอนพวก
หรือว่าอาจารย์ที่ใหญ่กว่าอาจารย์สอนอย่างเงี้ยมาปรับ
อ๋อใช่ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปตาม อาจารย์มาช่วยไหม
สิ่งที่เราเจอเมื่อกี้นะพี่พี่ไม่ใช่คนลับแลนะครับ
ใช่
เพราะว่าคนลับแลไม่ได้อยู่ในสถานที่อย่างนี้นะ
ใช่
เพราะว่า เจอกลางวันอย่างนี้นะพี่พี่ยังไงก็คือกระสือนะครับที่น้องๆเนี่ยมาเจอกันนะน่าจะใช้คนนี้เลยนะครับ
อ๋อ ใช่
นะเขาเรียกว่าคล้ายๆกับแบบว่า ใยกระสือนั่นเองนะ
อ๋อ
ก็คือกลางวันเนี่ยเขาจะ
กลางวันเขาจะเป็นคน
จะเป็นคนนะท่านผู้ชมแต่กลางคืนนะเขาอาจจะ
ใช่
ถอนร่างออกมานะพี่พี่
ใช่
โอเคพี่พี่เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเรารีบออกจากสถานที่ก่อนนะ
ไป ไป
เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับพี่พี่เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อมา
มาช่วย
ดูนะครับว่าใช่กระสือที่เพื่อนๆเนี่ยเจอหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้นะเราออกมาได้สักพักแล้วนะครับพี่พี่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของเราด้วยนะ ผมก็โดนหนักเลยพี่พี่โอเคไว้เจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
ใช่ครับโอเคไปเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับผม